นะครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็กรีดซีลตรงท้ายเครื่องนะครับ เขย่าเสียงค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับกรีดซีลตรงท้ายเครื่องแล้วนะครับ นะครับ ก็ กล่องค่อนข้างยาวนะครับ ตัวนี้ เรียวมีนะครับภาษาจีนอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก นะครับไว้ก่อน ตัวเครื่องนะครับสายชาร์จ ไทซีนะครับ ตัวเครื่อง ผมสั่งมาได้สีฟ้านะครับ ข้างหลังค่อนข้าง เน้นแสง นะครับ โอ้คาบมันนะครับ แล้วก็ นี่อะไรอ๋อ ซุปเปอร์ดาร์ก ซุปเปอร์ดาร์กชาร์จดาร์กดาร์กดาร์กนะครับออกเสียง ให้ถูก ครับไม่มีอะไรละนะครับแค่นี้กล่องยาวๆเนาะ นะครับ ก็ แกะเลยแล้วกัน นะครับ เผื่อสำหรับคนยังไม่ได้ดูรีวิวเนาะ นะครับ ใช่ ครับ อืม ก็ สะท้อนแสงค่อนข้างสวยเนาะนะครับ เหมือนว่า ดูรีวิวคนอื่นแถมเคสด้วยนี่อ๋ออยู่ในซอง ดูก่อนสั่งผมก็ดูรีวิวค่อนข้างหลายช่องอยู่เนาะ นะครับ อืม ที่ทุกๆช่องเขาชอบพูดกันว่า นะครับ มีเคสแถมนะครับ และคู่มือ นะครับที่ทุกๆคน ชอบอ่านกัน ทุกช่องเขาจะชอบพูดประมาณนี้กัน นะครับ โอ้ใส่เคสแล้วก็ นะครับ พอดีนะเคส แบบมาดี ครับพอดีมากเลย นะครับ สีก็ drop ลงมานิดนึงนะครับ หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับของผมเครื่องเก่าใช้เป็น เค ยี่สิบ นะครับ เค ยี่สิบ Pro นะครับ หกจุดสามเก้า นะครับ ขนาดไม่ต่างกันเลยเท่าเดิม ครับ ใจจริงอยากได้สัก หกจุดหกเจ็ด เนาะ ครับมันจะเป็น K รุ่น เค สี่สิบ Pro นะครับไม่ค่อยมีจำหน่ายเนาะ ต้องเปิดสั่งเหมือนกันนะครับ โอเค ครับ กล้องสามตัวนะครับ ท้ายแสงสะท้อนนะครับ มีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้นะครับลำโพง บอกมี สอง ด้านล่างด้านบนด้านบนก็น่าจะเป็นตรงนี้มั้ง ครับด้านบน ติดโอ ติดฟิล์มมาแล้วเนาะนะครับ ต้องลอกติดฟิล์มกระจกดีไหมเนี่ย ครับ เท่านี้นะครับผมนะครับ